มารู้จัก อี ยู ดี อาร์ กันครับ อี ยู ดี อาร์ ก็คือ กฎระเบียบที่ปราศจากการตัดไม้ทำลายป่าของสหภาพยุโรป ตรวจสอบ กลับไปได้ว่าสินค้าทางการเกษตรต่างๆนะครับ โดย จำไม่ผิดมี เจ็ดถึงแปด ชนิด ซึ่งยางพาราก็อยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นพื้น ยางพาราที่เราเอามาขายเนี่ยผลผลิตยาง ลุกป่าหรือไม่นะครับทำลายป่าไม้หรือไม่ ก็จะเป็นข้อข้อหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ที่ต้องทำให้เราต้องปรับตัวกันนะครับ อาจจะมีการแยกประเภทการขายยาง อันนี้เป็นการคาดเดานะครับ แยกประเภทการขายยาง ว่ากองนี้นะครับ สามารถผลิต เป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าล้อ ยางล้อรถ ถ้าจะส่งไปยุโรปต้องตรวจสอบกลับมาได้ว่า แปลงของท่านผลผลิตของท่านที่นำมาจำหน่ายให้ ทางพ่อค้าหรือว่าโรงงานแปรรูปเนี่ย ต้องไม่ลุกป่านะ ส่วนกองที่ยังไม่มีความชัดเจนก็อาจจะต้องไปอีกเส้นทางหนึ่ง อันนี้ก็ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ว่าที่มาแจ้งนี้อยากให้ทุกท่านปรับตัว เตรียมตัวนะครับ ปีหน้านี้แน่นอนครับ เจอกับการตรวจสอบย้อนกลับ มาร่วม แรงร่วมใจสู้ไปด้วยกันนะครับ ทั้ง เอกชน บริษัท หน่วยงานภาครัฐ แล้วก็พี่น้องเกษตรกร สู้ครับ